สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Wise อีกแล้วนะคะทัพทิมจะมาสอนวิธีการโอนเงินจากไทยไปต่างประเทศก็คือโอนเงินต่างสกุลเงิน โดยใช้ Wise และไม่ใช้บัตรเครดิตค่ะ แล้วก็ทัพทิมจะแทรกวิธีการสมัครสมาชิก Wise เวอร์ชันใหม่ด้วยเพราะเขาเปลี่ยนหน้าตาเว็บไซต์ใหม่เนาะแล้วสำหรับใครที่อยากจะเปิดบัญชีกับ Wise อย่างที่เคยอธิบายไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะว่าเราจะต้องโอนเงิน 880 บาทเข้าไปเปิดบัญชีนะคะ แล้วใครที่ไม่มีบัตรเครดิตก็ใช้วิธีการเดียวกันกับวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะมาพูดถึงโค้ดส่วนลดนิดนึงก็คือว่าสำหรับใครที่จะสมัครใหม่เนาะทัพทิมแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่าง ก็ถ้าสมัครผ่านลิงก์นี้จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการโอน สูงสุดถึง 500 ปอนด์นะคะ ประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่ว่าจะลดครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ ก็คือถ้าใครอยากจะโอนเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงนี้ก็จะช่วยลดไปได้เยอะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครจะสมัครสมาชิก Wise ใหม่แล้วจะเปิดบัญชีเลยก็คือจะต้องโอนเงิน 880 บาทเข้าไปเลยโค้ดตรงนี้ก็จะเป็นส่วนลดในค่าบริการการโอนตรงนี้แค่ครั้งเดียวนะคะ โอเคเดี๋ยวทัพทิมจะสอนวิธีการสมัครสมาชิก Wise ก่อนเนาะถ้าใครมาเพื่อที่จะดูวิธีการโอนเงินต่างประเทศโดยไม่ใช้บัตรเครดิตเนี่ยกดข้ามไปเลยนะคะทัพทิมแปะ time stamp เอาไว้ให้แล้วมาค่ะถ้าทุกคนคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ ทุกคนก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้เนาะอย่างที่เขาบอกก็คือ your next payment is free up to 500 pound นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เขาก็จะบอกว่าเราได้รับส่วนลดค่ะ ทีนี้ทัพทิมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษมาเนาะแล้วหลังจากนั้นคลิกที่ register มุมขวามือบนได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็ให้เราเลือกเนาะว่าจะสมัครเป็น personal หรือ business นะคะ ก็เลือกเป็น personal ได้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะสมัครบัญชีธุรกิจก็สมัคร business ไป แล้วก็ใส่ email address แล้วก็ password ลงไปค่ะ เลือกประเทศที่เราอยู่นะคะ อย่างเช่นใครอยู่ไทยก็เลือกประเทศไทยได้เลยเนาะจากนั้นเขาจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อยืนยันตัวตนขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือใส่ เบอร์โทรประเทศไทยเราไปได้เลยนะคะประเทศไทยข้างหน้าเป็นบวก 66 แล้วก็ใส่เบอร์โทรไปเนาะเราก็จะได้รับ SMS มาก็เอาตัวเลข 6 ตัวนั้นมาใส่นะคะ หลังจากนั้นเขาจะถามว่าเราอยากจะทำอะไรตรงนี้ให้ปิดไปเลยนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้า dashboard ของ Wise ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะคะสำหรับใครที่อยากจะโอนเงินเลยเนี่ย ทุกคนสามารถคลิกตรง payment เนาะแล้วก็เลือก send money แล้วก็โอนเงินได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเปิดบัญชี Wise นะคะ ให้คลิกตรงบวกค่ะ ตรง Open Account นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไป ก็เหมือนกับเวลาเราเปิดบัญชีธนาคารทั่วไปอะค่ะ ก็คือให้ใส่ชื่อนามสกุล วันเกิด เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ประเทศของเรานะคะ ก็จะเป็นประเทศไทย ไปแล้วก็เป็นที่อยู่เนาะที่อยู่ก็จะใส่ที่อยู่จริงของประเทศไทยลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็แค่เลือกcurrency เนาะสกุลเงินบัญชีที่เราอยากจะเปิดเนาะ
แล้วเขาก็จะบอกให้เราโอนเงิน 880 บาทเข้าไปเนาะ แล้วก็ถามเราว่าจะโอนเงินด้วยสกุลเงินไหนเนาะ
จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนค่ะ ก็คือต้องยืนยันตัวตนผ่านอีเมลหรือผ่านโทรศัพท์เนาะ ซึ่งก็แล้วแต่สะดวกเนาะ ถ้าที่สะดวกใช้ยืนยันตัวตนผ่านโทรศัพท์เนาะ ก็จะมี QR code มาให้เรานะคะ ให้เราสแกน QR code หลังจากนั้นก็จะเป็นการถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนยืนยันตัวตนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องผ่านก่อนเนาะ ไม่งั้นเราจะเปิดบัญชีไม่ได้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเนาะเขาก็จะให้เราโอนเงิน 880 บาทไปให้เขานะคะ ทีนี้จะไปจบกันที่หน้า how to pay นะคะ เขาก็จะถามว่าเราจะโอนเงิน 880 บาทเนี่ยเข้าสู่บัญชี Wise ด้วยวิธีการไหน บัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือวิธีการโอนช่องทางอื่น ถ้าใครมีบัตรเครดิตก็ใส่ไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่บัตรเดบิตของไทยหลาย ๆ คนมีปัญหาเนาะใช้ไม่ได้นะคะ ให้แนะนำให้เป็นบัตรเครดิต ถ้าไม่มีบัตรเครดิตให้ทำตามวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวทัพทิมจะสอนวิธีการโอนโดยที่ไม่ใช้บัตรเครดิต ก็คือจะใช้วิธีการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารที่เรามีในมือถือเราเนี่ยแหละค่ะ โอนเงินต่างประเทศนะคะ ก็ตามนี้เนาะ เดี๋ยวทัพทิมจะข้ามไปเป็นวิธีการโอนเงินจากไทยไปต่างประเทศ โดยไม่ใช้บัตรเครดิตเลยนะคะ
เดี๋ยววันนี้ทับทิมจะทำการโอนเงินจากไทยไปยุโรปละกัน ไปบัญชีธนาคารยุโรปโดยตรงเลยนะ ไม่ใช่โอนเงินเข้า Wise นะ โอนเงินไปบัญชีธนาคารที่ยุโรปโดยไม่ใช้บัตรเครดิตนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าผู้โอนก็คือทับทิมเนี่ยต้องมี Wise แต่ผู้รับไม่จำเป็นต้องมี Wise ก็ได้ ถ้ามีก็โอเค ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็คือเราจะใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารจริงๆของเขาไปเลยนะคะ ตรงนี้ทับทิมก็จะคลิก Send Money ค่ะ อันแรกเขาก็จะถามเราว่าจะส่งจากไหนนะคะ ส่งจากบัญชีธนาคารเรา หรือว่าจะส่งจากบัญชี Wise ที่เรามี คือทับทิมมีเงิน 880 บาทใน Wise เนาะ แล้วก็เงินยูโรอยู่เท่านี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคลิกส่งจากบัญชีธนาคารของเราเองเนาะ ในส่วนของการโอนเงินเนาะ เขาก็จะถามเรานะคะว่าจะโอนเงินเป็นสกุลเงินไหนเนาะ ถ้าเป็น international ก็คือโอนเงินแบบต่างสกุลเงินกันนะคะ อย่างเช่นยูโรไปไทย same currency ก็คือcurrency เดียวกันนะคะ ยูโรไปยูโร USD ไป USD อะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะโอนเป็น international นะคะ คือของทัพทิมอะสำหรับใครที่อยากจะโอนเงินไทยบาทจริงๆอะมันต้องโอนเงินจากไทยเข้า Wise ก่อนนะคะ มันถึงจะทำได้เห็นไหม อย่างของทัพทิมบัญชีไทยใน Wise อะทัพทิมมี 880 แล้วทัพทิมจะโอนออก 1,000 เนี่ย มันจะคลิกไปต่อไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทัพทิมจะทำอย่างอื่นให้เป็นตัวอย่างละกัน ทัพทิมจะทำโอนจาก USD ไปยูโรละกันนะคะ เพราะทับทิมจะโอนเข้าบัญชียูโร สมมุติว่าทับทิมจะโอนเงิน 20 USD เข้าบัญชีธนาคารของยุโรปนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมการโอนอยู่ 1 กว่าๆเนาะ 30 กว่าบาท อ่ะ recipient จะได้รับ 17 นะคะ โอเค ทีนี้ทับทิมก็จะคลิก continue ค่ะ ต่อไป recipient นะคะ ก็คือข้อมูลบัญชีผู้รับเนาะ เราก็คลิก new contact นะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะถามว่า who is your new contact ของทุกคนน่าจะเป็น someone else ถ้าแบบว่าจะโอนให้คนอื่นใช่ไหม ทุกคนสามารถคลิก someone else ได้เลย วิธีการกรอกข้อมูลก็จะมีอีเมลนะคะ แล้วก็ bank detail เนาะ bank detail ก็คืออยู่ในยุโรปหรือ outside ยุโรปนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราจะโอนเงินเป็นสกุลเงินยูโรนะคะเลขบัญชีธนาคารอะไรต่างๆ ก็ควรจะเป็นบัญชียุโรปถูกไหม ก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลของผู้รับไปนะคะ เลข IBAN ไปนะคะ จากนั้น recipient address เนาะก็จะเป็นที่อยู่ของผู้รับเงินนะคะ ก็ใส่ประเทศ ใส่เมือง ใส่ที่อยู่ ใส่รหัสไปรษณีย์ไป อันนี้คือต้องถามจากผู้รับนะคะ แล้วก็คลิก confirm ค่ะ แต่ว่าของทัพทีมอาจจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของตัวเองที่เป็นยุโรปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่แค่ชื่อจริงของทัพทีมลงไปแล้วก็เลข IBAN นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบข้อมูลในการโอนเงินนะคะ เลื่อนมาข้างล่างเนาะ ตรงนี้จะมี reference ให้เราใส่เนาะ เผื่อว่าใครอยากจะใส่ข้อความอะไรส่งไปถึงผู้รับว่าเป็นเงินค่านั้นเงินค่าอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใส่ลงไปได้นะคะ หลังจากนั้นคลิก confirm ค่ะ ต่อไปมาถึงวิธีการจ่ายเงินนะคะ ทีนี้ในส่วนของแต่ละคนน่าจะไม่ค่อยเหมือนกัน ถ้าอยู่ต่างประเทศนะ หน้าตาตรงนี้มันจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ประเทศที่ทุกคนอยู่เนาะอย่างที่ทุกคนน่าจะมีกันแน่ๆนะคะ ก็คือ debit card กับ credit card ซึ่งสำหรับคนไทยอ่ะ debit card ส่วนใหญ่จะใช้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเหมือนกับต้องไปคุยกับธนาคารนะคะ เหมือนเราไม่ได้เปิดระบบที่จะมาทำการโอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ค่ะ มันอาจจะไม่ได้เนาะ ถ้าใครทำไม่ได้ก็ติดต่อธนาคารเจ้าของบัตรนะคะ ส่วนบัตรเครดิตอะใช้ได้อยู่แล้วสำหรับ Wise transfer ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะโอนเงินเข้าธนาคาร Wise ค่ะ แล้วก็ทาง Wise เนี่ยจะโอนเงินของธนาคารของตัวเองอะเข้าสู่บัญชีธนาคารปลายทางให้เราอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ย <coughs> มันต้องเป็น บัญชี USD เข้า USD เนาะ ถ้าสมมติใครอยู่อเมริกาแล้วจะโอนเงินเนี่ย ก็คือสามารถใช้อันนี้ได้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่เท่าที่จะใช้บัญชีไทยโอนอีกทีหนึ่งทีมจะใช้ International Wise นะคะ โอ้โห ดู <laughs> ค่าธรรมเนียมการโอนก็จะขึ้นมา 4 เลยนะคะ ก็คือมันคือการโอนเงินจากธนาคารเราที่ไม่ใช่ธนาคารในอเมริกาเนาะ โอเค ทีนี้นะคะ เราก็คลิก continue to payment ได้เลยค่ะ เขาก็จะบอกว่าทาง Wise เนี่ยจะไม่หักเงินจากบัญชีธนาคารเราอัตโนมัตินะ คือทาง Wise เนี่ยจะให้ Bank Detail ก็คือข้อมูลบัญชีธนาคารของเขา เราเนี่ยจะต้องใช้แบงก์ธนาคารของเราเนี่ยโอนเงินให้เขาเองโดยตรงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาได้รับเงินเราแล้วเนี่ย แล้วทาง Wise ก็จะโอนเงินก้อนนั้นเข้าสู่บัญชีธนาคารปลายทางนั่นเองนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการทำงานเขาแจ้งให้เราทราบก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่มีการหักเงินจากบัญชีของไทยของเราโดยอัตโนมัตินะคะ เราผู้เป็นเจ้าของเนี่ยต้องเป็นคนโอนเอง โอเคไหม จากนั้นคลิก understand ไปนะคะ เขาก็จะถามว่าบัญชีต้นทางที่เราคุณจะโอนเนี่ยเป็นชื่อบัญชีเดียวกับชื่อคุณที่ใช้สมัคร Wise หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็ตอบอันแรกไปเลย ถ้ามีชื่ออื่นด้วยก็คือชื่อบัญชีธนาคารที่ไทยอ่ะมีชื่อเราแล้วก็ชื่อคนอื่นด้วย ก็ให้ใส่ชื่อคนอื่นลงไปด้วยนะคะ ตรงชื่อบัญชีเผื่อใครเปิดบัญชีร่วมกับใครเนาะทีนี้เนี่ยถ้าเป็นบัญชีของอื่นคนอื่นใช้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นบัญชีที่จะใช้โอนน่ะต้องเป็นบัญชีที่ชื่อตรงกับ Wise ที่เราใช้สมัคร Wise เท่านั้นเนาะ จากนั้นคลิก continue นะคะ ต่อไปนะคะเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยจะ โอนเงินผ่านทางไหนเนาะ online banking telephone banking หรือว่าไปที่สาขาเนาะให้เลือก online banking นะคะ แล้วก็คลิก continue ค่ะ จากนั้นตรงนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นข้อมูลบัญชีธนาคารของทาง Wise ที่เราจะต้องโอนเงินไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบัญชีธนาคารตรงนี้แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าขึ้นอยู่กับบัญชีปลายทางแล้วกัน บางคนก็จะได้ของอเมริกามาเลย อันนี้ของทัพทิมก็จะได้เป็นของอังกฤษมานะคะ และอย่างที่ทัพทิมบอกนะคะ ให้ทุกคนเปลี่ยนภาษา ในแอปพลิเคชันตรงนี้ให้มันเป็นภาษาอังกฤษก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาถ้าใครตั้งภาษาไทยทิ้งไว้ไอตัวบัญชีธนาคารตรงนี้จะเป็นภาษาไทยทั้งหมด แล้วเวลาเราไปกรอกข้อมูลตอนโอนเงินนะคะ มันจะกรอกไม่ได้เนาะ
ต่อไปเราจะมาโอนเงินจากไทยไปต่างประเทศโดยใช้แอปพลิเคชันของธนาคารกันนะคะทุกคน เนื่องจากว่าแอปพลิเคชันของธนาคารเนี่ยเราไม่สามารถ record หน้าจอเอาไว้ได้เนาะ เป็นความปลอดภัยของแอปพลิเคชันนะคะพิมก็จะโชว์ให้ดูนิดนึงแบบนี้ละกันเนาะ อันนี้พิมใช้ธนาคาร SCB นะคะ ไทยพาณิชย์เนาะสำหรับใครที่ใช้แอปพลิเคชันอื่น ก็ลองหาเมนูที่พิมบอกละกันคิดว่ามันก็จะน่าจะคล้ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนเปิดแอปพลิเคชันธนาคารขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนเพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลใบสลิปการโอนนะคะเราจะได้เป็นภาษาอังกฤษสำหรับใครที่เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนาะให้มองหาคำว่า international transfer ค่ะสำหรับใครที่ใช้ SCB นะคะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ Banking Service นะคะ ให้คลิกเข้าไปเลย แล้วคำว่า International Transfer ก็คือตัวนี้นะคะ รูปโลก ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ เท่าที่ทีมคุยมานะคะ ธนาคารกสิกรไทยเนี่ย ถ้าจะโอนเงินต่างประเทศอะค่ะ ต้องโอนเงินช่วงตอนกลางวัน หลัง3 ทุ่มจะโอนไม่ได้นะคะ ก็คือต้องรออีกวันหนึ่งเลยเนาะ แต่ SCB เหมือนจะทำได้ตลอดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะให้เราเลือกประเทศค่ะ ให้ทุกคนเลือกประเทศที่เราจะโอนไปนะคะ อย่างเช่นของทัพทีมในกรณีนี้เนี่ยก็คือจะเป็นบัญชีประเทศอังกฤษนะคะ UK ให้เลือก United Kingdom ไปเลย ทีนี้จะเห็นว่าเวลาเราจะโอนนะคะ เราจะต้องโอนเป็นเงินไทยไปเป็นเงินปอนด์ถูกไหม แต่ทีเนี้ยใน Wise เขาบอกให้เราโอน USD ไปถูกไหม เพราะเราเลือก USD ใช่ปะ 20 USD เราก็เลยต้องมา convert เงินก่อนนะคะทุกคน เราต้องมาคำนวณว่า 20 USD ที่เราจะต้องโอนไปเป็นเงินปอนด์เนี่ยมันคือเท่าไหร่เนาะ ก็คือ 20 USD มันก็จะประมาณ 15.92 ปอนด์แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวทัพทิมจะโอนเกินไปนิดนึง เพราะว่า currency มันอาจจะต่างกัน ทัพทิมจะโอนไปแบบ 17 ปอนด์เลยนะคะ เราก็ใส่ ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะเป็น 17 ปอนด์นะคะ จากนั้นก็คลิก proceed ต่อไปเนาะ จากนั้นนะคะจะเป็นข้อมูลของเราเองค่ะ sender details นะคะ มันก็จะมีเบอร์โทรเรา แล้วก็มีที่อยู่เรานะคะ แล้วก็คลิก next ไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปในส่วนของ recipient details นะคะ ก็คือข้อมูลของผู้รับนั่นเอง เราก็จะมาใช้ข้อมูลที่ Wise ให้เรามาตรงนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราจะโอนไปที่ปลายทางประเทศอะไรนะคะ ถ้าใครที่ต้องโอนไปประเทศสหรัฐก็คือจะไม่มีปัญหาข้อมูลเขาก็จะให้มาแบบเป๊ะๆ ใครที่ต้องโอนไปบัญชียุโรปบัญชีประเทศเบลเยียมอะไรอย่างเงี้ย ข้อมูลก็จะไม่มีปัญหานะคะ ก็จะได้เลข IBAN มาแบบเป๊ะๆเนาะ ทีนี้เนี่ยอย่างของทัพทิมอะได้เป็นประเทศอังกฤษ UK มานะคะ ซึ่งมันจะซับซ้อนเรื่อง IBAN กับ Account Number นิดนึง เพราะว่าปกติแล้วประเทศอังกฤษเขาจะใช้เป็น account number 8 ตัว sort code 6 ตัวถูกไหม แต่ทีเนี้ย Wise เขาให้มาเป็นเลข IBAN แบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แค่ต้องมาแยกตัวเลขชุดนี้ออกมาแค่นั้นเองค่ะ โอเค เรามาดูกันเลยสำหรับข้อมูลอันแรกที่เราต้องกรอกนะคะ ก็คือ receiving bank ดูดีๆนะเขาถาม receiving bank นะคะ ชื่อธนาคารที่เราจะต้องโอน ก็คือในที่นี้นะคะใช้ข้อมูลข้างล่างนะคะ our bank address ชื่อธนาคารคือ Barclays นะคะ ใครที่เป็น UK เนาะทำตามทับทิมได้เลยนะคะ ชื่อธนาคาร Barclays นะคะ ก็คือเป็นชื่อธนาคารของที่ UK นะคะ และในส่วนของ account type ก็ใส่ individual ไปเลยนะคะ ในส่วนของ account number 8 ตัว แล้วก็ sort code 6 ตัวเนี่ย ให้เรามาดูที่เลข IBAN ที่เขาให้มาตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ BARC ตรงกลางใช่ไหม หลังจากตัวอักษรภาษาอังกฤษอะค่ะ 6 ตัวแรกจะเป็น sort code นะคะ 6 ตัวก็คือ 209587 เนี่ยเป็น sort code 6 ตัว ให้เราไปใส่ที่ช่อง sort code นะคะ แล้วก็ 8 ตัวท้ายเนี่ยจะเป็น account number ค่ะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ 87123933 นะคะ 8 ตัวท้ายจะเป็น account number ก็เอามาแยกใส่แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้รับเนาะ เราก็กลับไปดูข้อมูลใน Wise นิดนึง ด้านบนสุดเขาจะมีคำว่า payee name เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็คือชื่อบัญชีของเขานะคะ เราใส่ title เป็น Mr. ได้เลย แล้วก็ first name ในที่นี้คือ TransferWise แล้วเขามีเว้นวรรคใช่ไหม LTD ใส่เป็น last name ไปค่ะ แล้วก็ nationality ใส่เป็นประเทศที่เราจะโอนเนาะ อย่างในที่นี้ก็คือ United Kingdom นะคะ ต่อไปนะคะด้านล่างจะเป็น recipient address นะคะ ก็คือที่อยู่ในที่นี้ก็คือ Wise address ที่เขาใส่มาให้นะคะ ก็คือ 6 floor ชั้น 6 The T Building นะคะ ก็คือใส่ไปเลยตรงนี้นะคะ พิมพ์ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ ใส่ไปเลยนะคะCity ก็คือลอนดอนนั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นส่วนของ purpose of transfer นะคะ ก็คือจุดประสงค์ในการโอนเนาะ ทับทิมก็ใส่เป็น personal expense ไปนะคะ ด้านล่างสุดก็จะมีโน้ตให้นะคะ ให้ทุกคนใส่เป็นเลข reference นะคะ ใน Wise เนี่ยเขาจะมี use this reference อยู่เนาะ ให้ใช้ตัวเลขนั้นใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็คลิก review ค่ะพอคลิกรีวิวมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็ให้เราตรวจสอบบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ตรวจสอบยอดเงินให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คลิก confirm ได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิก confirm แล้วเดี๋ยวมันจะมีสลิปการโอนให้เนาะ ให้ทุกคนเนี่ยเก็บสลิปการโอนอันนี้เอาไว้ แล้วเรากลับไปที่หน้า Wise อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วคลิก I have made my Swift transfers นะคะ ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนหน้าไปเป็น status การโอนเงินของเราเนาะ ก็มันก็จะขึ้นโชว์แหละว่าเงินเนี่ยกำลังออกจากธนาคารบัญชีไทยของเราเนี่ยเข้าสู่บัญชี Wise ก่อนนะ ถ้าเขาได้รับแล้วเนี่ยเงินตรงนี้เขาก็จะโอนให้กับปลายทางนะคะ ซึ่งเงินเราเนี่ยจะถึงตรงไหนแล้วเนี่ยเราก็ไปดูได้ใน status ตรงนั้นนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการสมัครแล้วก็โอนเงินจากไทยไปต่างประเทศเนาะ ก็อย่าลืมนะคะว่าเก็บสลิปการโอนเอาไว้แล้วก็ เข้าไปตรวจสอบ status ได้ใน Wise นะคะว่าเงินเราถึงตรงไหนแล้วเนาะ แล้วก็ฝากอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่จะสมัคร Wise ใหม่ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสมัคร เพื่อที่จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการโอนครั้งแรกนะคะทับทิมแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ